ฉันจ้องมองแขนสองข้าง
สวัสดีครับเรา
พวกเรา The Mousses ครับ
The Mousses ครับ ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในงาน SEED SHOW นะครับ ก็ครั้งที่ 80 แล้วนะครับ ก็อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ตอนนี้ก็หลังเล่นเสร็จแล้ว
ใช่ครับผม
งานเก็บแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
เป็นไงครับวันนี้บรรยากาศครับพี่จ๊ะ
ดีครับผมนี่ก็เป็น SEED Audition ครั้งที่ 80 แล้วนะครับ ก็ถือว่า
ยาวนาน
ยาวนานครับ เพราะฉะนั้นรอดูพวกเรานะครับผมครั้งที่ 800 เราจะยังอยู่หรือเปล่า นะฮะ
นานไป
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ ก็วันนี้เรามาที่
700พอ
นครราชสีมานะครับผมหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ไปเล่นวงสุดท้ายครับ
ครับผม
แต่ว่า มีพี่น้องชาวไทย ชาวต่างชาติชาวโลกรอดูกันอยู่ ก็รู้สึกขอบคุณมากครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม มาดูพี่ๆศิลปินวงอื่นนะครับผมมากมายครับผมที่ ทีมงาน SEED จัดมาให้ครับผมเพราะฉะนั้นเยี่ยมไปเลยครับผมแล้วจ่าว่าไงครับวันนี้
ครับผม จัดไปครับผม จ่าครับ
ก็วันนี้สนุกมากครับผมชาวโคราชน่ารักเหมือนเดิมครับ
นั่นแน่
ครับผม
ก็ยังไงก็ พวกเรา The Mousses นะฮะก็ยังไงฝากวงดนตรีเล็กๆวงนี้ไว้ด้วยครับก็ อัลบั้มออกมาแล้วนะครับก็ติดตามหาซื้อกันได้แล้วก็ ในสื่อ Facebook ก็ได้นะครับถ้าติดตามเรา
ครับผม
เป็นไงครับมี Facebook มีฮะตอนนี้
อ่า
ครับผมก็ Facebook มีมายาวนานแล้วนะครับ facebook.com/themoose นะครับผมครับ
ครับผม แล้ว Facebook นะฮะแล้ว Instagram ครับ Instagram
อินสตาแกรมก็ search นะครับไม่ใช่ search นะครับก็ search เลยนะครับThe Mousses Band นะ ครับก็
The Mousses Band นะฮะก็ตามไป follow กัน
จะเจอหน้าตามมา follow กันจะเจอหน้าตาพวกเราอยู่ในนั้นนะครับผม
ก็ มีรูปกิจกรรมต่างๆที่เราไปทำครับผมแล้วก็มดก็มีครับอาจจะไม่ยาวนานเท่า
ครับ
SEED Audition นะครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อไปนะครับผมยังไงขอบคุณชาวโคราชมากครับแล้วก็
ครับผม
The Mousses ขอลาไปก่อนนะฮะ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
เจอกันโอกาสหน้าครับ ชาวโคราชชาวซีดเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
จะเปลี่ยนด้วยมือของตัวเอง แต่ว่าส่วนลึกข้างในจิตใจ มันมีสุมเสียง